ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ กับสถานีประชาธิปไตยช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยที่คนเท่าเทียมกันขอเสนอ Breaking News ประจำวันที่ 5 พฤษภาคม มันคือแป้ง รอดตามที่คาดไว้ เหตุผลเพราะศาลออสเตรเลียไม่ใช่ศาลไทย เรื่องนี้สื่อต่างประเทศได้เล่นข่าวนี้กันเปรมปรีแน่ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้ประทับตาว่า รัฐมนตรีคนดังกล่าวผิดจริง ค้าจริง ติดคุกจริง แต่ไม่เป็นไรไม่ขาดคุณสมบัติ เหตุผลเพราะศาลออสเตรเลียไม่ใช่ศาลไทย งานนี้ประเทศไทย ได้กลายเป็นดินแดนที่น่ารังเกียจของคนทั้งโลก หรือกลายเป็นดินแดนแห่งการส่งออกแป้งมัน โดยผู้บริหารประเทศทำเสียเอง ประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เพราะเป็นแบบนี้คนเกือบล้านถึงแห่กันขอย้ายประเทศกันชั่วแค่ข้ามคืน เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์กันทีเดียว เมื่อเทามนัสรัฐมนตรีคนดังเจ้าของวาทะ มันคือแป้ง กรณีของเขาได้ถูกนำเรื่องขึ้นสู่การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และในที่สุดศาลรัฐธรรมนูญได้ชี้ว่า ไม่ขาดคุณสมบัติด้วยเหตุผลศาลออสเตรเลียไม่ใช่ศาลไทย การพิจารณาพิพากษาอรรถคดีเป็นการใช้อำนาจตุลาการ อันเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจอธิปไตย ต้องไม่ตกอยู่ในอานัตหรือภายใต้อำนาจของตุลาการของรัฐอื่น วงเล็บโดยไม่ต้องดูข้อเท็จจริงเลยหรือครับท่าน งานนี้ จะเลวจะชั่วที่ไหนมาที่นี่ไม่เป็นไรเพราะ ต้องไม่อยู่ภายใต้อำนาจของตุลาการรัฐอื่นอย่างนั้นหรือ ตรรกะบิดเบี้ยวกันไปหมดแล้วประเทศไทย ประเทศกูมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ก่อนจะไปเข้าเรื่องราวแอดมินขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เนื่องจากช่องข่าวแห่งนี้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่ง เมื่อเข้าไปในช่องข่าวนี้จะพบกับหน้าที่ว่างเปล่า หรือ ไม่พบข้อมูลให้บริการใดๆในที่นี่ ดังนั้นเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข้อมูลข่าวสารต้องกดติดตามและกดกระดิ่ง เพราะเมื่อท่านกดติดตามและกดกระดิ่งทาง YouTube จะส่งแจ้งเตือนทันทีที่ช่องนี้มีการอัปเดตคลิปวิดีโอหรือข้อมูลข่าวสารท่านจะไม่พลาดการรับชมรับฟัง และสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศ ขอชักชวนให้มาร่วมกันต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสาร ครั้งนี้ ทำไม่ง่ายเพียงสละเวลา 5 นาที เลือกคลิปจากช่องข่าวช่องนี้ที่มีมากกว่า 1,900 คลิปทำวันละ 1 ครั้งแชร์ลงใน Facebook ของท่าน แล้วติดแท็กไปให้เพื่อนที่หมู่บ้านในเมืองไทย ครั้งละ 5 คน ทำแบบนี้ทุกวัน ท่านได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย หลายคนบอกว่าแล้วจะเดือดร้อนไหมกับเมืองไทย คำตอบคือไม่ต้องห่วงเพราะ ท่านสามารถลบแอปพลิเคชันต่างๆ เปรียบเสมือนเป็นเครื่องเปล่าเมื่อเข้าสู่ประเทศไทย เมื่อไม่มีหลักฐานการกระทำความผิดถึงจะแคปหน้าจอไว้ถึงจะถ่ายรูปไว้ ท่านก็สามารถปฏิเสธได้ว่าใครก็สามารถใช้ชื่อนี้ในแอปพลิเคชันนี้ได้ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับท่าน นี่เป็นวิธีการที่ทุกคนจะปลอดภัยและสามารถร่วมสู้ได้ เอามาเข้าเรื่องกันนะครับ ในที่สุดมันคือแป้งก็ถูกศาลยืนยันว่า ผิดจริงค้าจริงติดคุกจริงแต่ได้อยู่ต่อ ด้วยเหตุศาลออสเตรเลียไม่ใช่ศาลไทย แม้ครั้งหนึ่งใครหนอเคยพูดไว้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้ผมถือว่าเป็นส่วนสำคัญผมเป็นกำลังหลักสำคัญ ในการขับเคลื่อนในการประสาน ดังนั้นถ้าล้มผมได้รัฐบาลก็สั่นคลอน เพราะว่าในหลายๆพรรคหลายๆส่วนที่ผมไปประสานไว้ มันเป็นความลับที่อยู่ในตัวผมคนเดียว ดังนั้นเขาก็รู้ว่าผมคือเส้นเลือดใหญ่ ที่จะเอาเลือดไปหล่อเลี้ยงในหัวใจรัฐบาล โอ้ โหชัดๆเลยนะ ธรรมนัสนะ มันคือแป้ง เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์กันวันนี้ สื่อต่างๆพากันนำเสนอตั้งแต่รอลุ้นระทึกเมื่อวานเมื่อเช้าว่า บ่าย 3 โมงศาลรัฐธรรมนูญนัดพิพากษาตัดสินคดี คุณสมบัติการพ้นความเป็นสสความเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ ธรรมนัสเปิดใจก่อนศาลวินิจฉัยบอกทำใจไว้แล้วไม่ว่าผลจะเป็นบวกหรือผลเป็นลบ ศาลรัฐธรรมนูญยัน 5 พฤษภาวินิจฉัยคดีธรรมนัสตามนัดเดิมไม่เลื่อน พร้อมชี้แจง ธรรมนัสหรือธรรมนัสเฮศาลรัฐธรรมนูญชี้จำคุกต่างประเทศไม่ส่งผลถึงคุณสมบัติไทย ศาลชี้ไม่พ้นสถานะรัฐมนตรีช่วยและสส เหตุไร้ผลผูกพัน งานนี้ธรรมนัสรอดศาลรัฐธรรมนูญชี้ไม่ขาดคุณสมบัติรัฐมนตรี ธรรมนัสรอดศาลรัฐธรรมนูญชี้คำพิพากษาจำคุกของศาลออสเตรเลียไม่มีผลผูกพันตามกฎหมายไทย โอ้สุดยอดจริงๆนะท่านธรรมนัส เหลือเชื่อจริงๆกับประเทศไทย เรื่องราวดังกล่าว BBC ไทยได้สรุปสั้นๆง่ายๆว่า ศาลรัฐธรรมนูญใช้เวลาเพียง 15 นาทีในการอ่านคำวินิจฉัยโดยระบุตอนหนึ่งว่า แม้ข้อเท็จจริงทางคดีฟังได้ว่า ผู้ถูกร้องเคยต้องคำพิพากษาของศาลแขวงรัฐนิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลีย ก่อนสมัครรับสมัครเลือกตั้งเป็นสส แต่ไม่ใช่คำพิพากษาของศาลไทย ผู้ถูกร้องจึงไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 98 วงเล็บ 10 สมาชิกภาพของสส ของผู้ถูกร้องจึงไม่สิ้นสุดลง นั่นคือเนื้อหาที่สำคัญของ มติศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยคดีของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกษตร ด่วนธรรมนัสไม่พ้นสสรัฐมนตรีศาลรัฐมนตรีชี้เอาคำพิพากษาต่างประเทศมาบังคับไม่ได้หวั่นกระทบอำนาจอธิปไตยโดยทางศาลของศาลไทย หากตีความว่าเคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุด หมายรวมถึงคำพิพากษาของศาลต่างประเทศด้วย ทำให้ไม่อาจกลั่นกรองหรือตรวจสอบความชอบในหลักการในหลักนิติธรรมของกระบวนการพิจารณาของศาลประเทศดังกล่าว และขัดต่อหลักการต่างตอบแทนกล่าวคือศาลต่างประเทศต้องไม่บังคับหรือยอมรับคำพิพากษาของศาลไทย ทำให้อำนาจอธิปไตยทางศาลของไทยถูกกระทบกระเทือนอย่างมีนัยยะสำคัญ ถูกผิดไม่ว่ากันแต่กูไม่เกี่ยวเพราะที่นี่คือศาลไทย แม้ถ้าแบบนี้ การขาดคุณสมบัติหรือไม่ขาดคุณสมบัติกระทำผิดนอกราชอาณาจักรไม่มีผลแต่อย่างใดใครจะไปฆ่าคนตายใครจะไปทำอะไรก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับท่านตุลาการ เรื่องราวดังกล่าวมติชนออนไลน์รายงานข่าวนี้เมื่อเวลา 15:15 น.วันนี้ว่า ธรรมนัสเฮมติศาลรัฐธรรมนูญชี้โทษจำคุกต่างประเทศไม่ส่งผลถึงไทย ได้เป็นรัฐมนตรีต่อ เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 5 พฤษภาคม ที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้นัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาคดีลงมติ และอ่านคำวินิจฉัยคดีสมาชิกภาพสส และความเป็นรัฐมนตรีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ จากกรณีสส51 รายเข้าชื่อร้องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอให้ส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสถานะทางการเมืองของร้อยเอกธรรมนัสสิ้นสุดลงหรือไม่ จากกรณีเคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอันถึงที่สุดว่าได้กระทำความผิดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือผู้ค้าซึ่งยาเสพติด ที่แม้คำพิพากษาของศาลต่างประเทศ กรณีดังกล่าวย่อมทำให้ผู้ถูกร้องเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 98 วงเล็บ 10 อันเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 10 และความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบด้วยมาตรา 160 วงเล็บ 6 และมาตรา 98 วงเล็บ 10 หรือไม่อย่างไร ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยว่า คำพิพากษาย่อมหมายถึงคำพิพากษาของรัฐนั้น ไม่หมายถึงคำพิพากษาของศาลต่างประเทศ แม้นข้อเท็จจริงผู้ถูกร้องเคยต้องคำพิพากษาของศาลรัฐนิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลีย ก่อนรับเลือกตั้งเป็นสส ไม่ถือเป็นคำพิพากษาของศาลไทย จึงไม่ขาดคุณสมบัติในการเป็นสสหรือรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เอวังด้วยประการฉะนี้แล ถาปณีเอียดศรีชัยนักข่าวหัวเห็ดคนดังซึ่งเกาะติดเรื่องนี้รายงานข่าวทันทีว่า รอดจ้า ธรรมนัสไม่หลุดสส และรัฐมนตรี ศาลรัฐธรรมนูญชี้แม้ผู้ถูกร้องเคยต้องคำพิพากษาของศาลรัฐนิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลีย ก่อนสมัครสส ไม่ทำให้ขาดคุณสมบัติ หรือมีคุณสมบัติต้องห้ามการเป็นสส เพราะต้องคำพิพากษา ตามรัฐธรรมนูญกำหนดให้เป็นศาลแห่งรัฐนั้นไม่รวมศาลต่างประเทศเอาละสิงานนี้ฮ่าฮ่า เสกผงให้เป็นแป้งฮ่าฮ่าบริสุทธิ์ยิ่งกว่าตูดเด็ก ไม่แปลกที่ประเทศไทยยาเสพติดถึงเยอะแยะมันมาจากรากเหง้ากวาดล้างได้แค่ใบมันเท่านั้นเอง ยุคนี้รัฐบาลดีที่สุดช่วยขจัดคนจนทำให้คนรวยลงมาเท่ากับคนจนเสมอภาคกัน มูลค่ายาเสพติดไม่มีค่าราคาเท่ากับแป้งมัน อนาคตผมเชื่อว่าไม่มีใครค้ายาเสพติด เพราะทำให้คนเคยติดคุกจากต่างประเทศมีคุณค่าในตัวเองและมีที่ยืนในสังคม ปังปุริเย่วยากา ต่อไปนี้ผู้ที่ถือสัญชาติไทยที่เคยเป็นฆาตกรต่อเนื่องเป็นสมาชิกแก๊งฟอกเงินข้ามชาติ แก๊งค้าสิ่งผิดกฎหมายระหว่างประเทศแก๊งค้ามนุษย์เคยถูกจำคุกในต่างแดน จะมีโอกาสเป็นสสเป็นรัฐมนตรีที่ประเทศไทยแล้วตลาดแรงงานเสรีเปิดรออยู่นะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย คนกะลาแลนในต่างแดนพวกมึงกำลังจะซวย เพราะมึงทำผิดแล้วหนีกลับเข้ากะลาได้มึงรอด ถ้าเอาคดีธรรมนัสเป็นมาตรฐานมึงกำลังจะทำให้ประเทศไทยเป็นที่น่ารังเกียจในสังคมโลกหรือมีเจตนาจะบล็อกเด็กที่คิดย้ายประเทศกันเถอะ รับของสมนาคุณกันซะขนาดนั้น ถ้าไม่รอดเดี๋ยวรายได้ตกสวยก็ไม่พอแดกกันยันเจ็ดชั่วโคตรเลยมั้งงานนี้ประเทศไทย ก็บอกแล้วมันคือแป้งเศร้าครับ ต่อไปใครมีคดีต่างประเทศกลับมาเป็นคนดีสีประเทศไทย อ้าว มันจะเชี่ยที่ต่างประเทศแต่ถ้าเป็นคนดีที่ประเทศไทยก็ไม่เป็นไรนะมิน่าคนดีในไทยถึงไม่เหมือนชาติไหนในโลก <laughs> No surprise ความผิดของคนอยู่ที่คนของใคร ผิดถูกสั่งได้เหมือนอาหารตามสั่งงานนี้พยายามดูนะเข็มที่หน้าอกเข็มที่หน้าอก หัวเกรียนอีกต่างหาก แต่เป็นการยอมรับไกลๆนะว่าติดคุกจริงค้ายาจริงแต่ในไทยไม่มีผลบังคับใช้จ้า ย้ำอีกทีว่าศาลไม่ได้ปฏิเสธข้อเท็จจริงที่ว่าธรรมนัสค้ายานะครับ ศาลยืนยันแล้วว่าคำตัดสินที่ออสเตรเลียเป็นเรื่องจริง ค้ายากันจริงๆแต่บอกว่าไม่มีผลในคุณประเทศไทยเรื่องคุณสมบัติมันเป็นความจริงค้ายาจริงๆค้ายาค้ายาค้ายาและค้ายา อ้าวองคุลิมานโมเดลก็มานะในที่สุด แล้วก็มีแคปชั่นว่าเมืองนอกค่ะเมืองนอกไม่ใช่เมืองไทย แปลว่าคุณเป็นผู้ร้าย ค้ายาอยู่ต่างประเทศพอกลับมาเมืองไทยก็บริสุทธิ์เหรอครับ คนทำผิดพลาดกลับมาช่วยบ้านเมือง ไม่ดีกว่า คนอยู่ในไทยแล้วยังทำลายประเทศเหรอ <laughs> ช่วยบ้านเมืองแบบไหนช่วยแดกนะครับ <laughs> ยาถึงเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะแบบนี้ไงช่วยบ้านเมืองให้มันยาเต็มบ้านเต็มเมือง คำพิพากษาประเทศอื่นก็คือประเทศอื่นไม่ใช่ศาลประเทศไทยโอ้ยบันเทิงงานนี้ ไม่ใช่นะครับ ศาลไม่ว่าไม่ได้รับคำพิพากษาจากต่างประเทศรับรองสำเนาถูกต้อง จึงไม่ทราบว่าการวินิจฉัยถูกต้องชอบธรรมแค่ไหน <laughs> แม้ผู้ร้องจะยอมรับสารภาพว่าติดคุกที่นั่นจริงก็ตาม เป็นลักษณะว่าศาลต่างประเทศตัดสินผิดเพราะมันคือแป้งมันครับ <laughs> มันพยากะ อย่างน้อยศาลก็ยืนยันให้รู้ว่าเทามนัสค้ายาจริง ครับคนผิดในสากลโลกถือว่าไม่ผิดในไทยเช่นเดียวกันคนดีในสากลโลกก็ไม่ดีไว้ในไทยเหมือนกัน เชียร์ให้ลูกหลานย้ายประเทศถูกต้องที่สุดนะครับอย่าอยู่เลยต้องจ่ายภาษีเพื่อบำรุงบำเรอความอัปลักษณ์อดสูแบบนี้ ไปได้ไปเลย มันหมดข้อแย้งขัดแย้งแล้วครับเลยต้องใช้คำว่าอำนาจอธิปไตยแสดงให้เห็นว่าบ้านเราจะให้ถูกก็ถูกได้แม้ที่อื่นจะบอกว่าผิดก็ตามกูต้องเอาปี๊บคลุมหัวอีกแล้วงานนี้เดินไปตลาดไม่ต้องบอกนะว่ากูคนไทย <laughs> แสดงว่ามันคือแป้งคือคำโกหก มันโกหกประชาชน แม้แต่สลิ่มที่สนับสนุนมันมันก็โกหกครับผม ศาลตัดสินว่าค้าจริงนะศาลโอเคโอเคนะ พนักท่านจะทำอะไรล่ะ เหมือนรัฐบาลจะพยายามล้างสมองและตอกย้ำประชาชนว่าพวกกูทำอะไรไม่เคยผิดไม่มีวันผิดตอนนี้ประชาชนบางส่วนเริ่มเชื่อพวกมันแล้วครับ คิดประมาณว่ามึงทำไปเหอะยังไงก็ไม่ผิดนี่แหละครับคือความบรรลัยของประเทศนี้ ชาวไร่ชาวนามีอาชีพโคตรจะมีเกียรติ ต้องปลูกข้าวเลี้ยงคนชั่วให้มามีตำแหน่งแล้วรังแกกลับมารังแกตัวเอง หวังว่าชีวิตจะดีจากการขายแรงงานเงินทองที่พวกมันปั่นขึ้นมามั้ง ความละอายไปไหนระเบียบข้าราชการไทยต้องไม่มีประวัติที่เป็นอาชญากร ไม่เคยต้องคดีอันนี้กูงงนะเริ่มไม่ไหวแล้วละอายมากๆละอายใจสุดๆจุย และแล้วเทามนัสก็ออกมาไหว้รอบทิศรอบทาง ด้วยเหตุผลเพราะว่าการพิจารณาอรรถคดีเป็นการใช้อำนาจตุลาการ อันเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจอธิปไตยต้องไม่ตกอยู่ในอานัตหรืออำนาจของตุลาการรัฐอื่น ดังนั้นจะทำเหี้ยทำห่าทำเลวทรามต่ำช้าแค่ไหนก็ตามไม่เป็นไรเพราะที่นี่กูบอกว่ามันถูกต้องเข้าใจไหม ครั้งหนึ่งเทามนัสเคยพูดไว้เมื่อปี 62 วันที่ 11 กรกฎาคมบอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้ผมถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญ ในการขับเคลื่อนในการประสานวงเล็บเลี้ยงกล้วยเอากล้วยไปเลี้ยงลิงทั้งหลาย ดังนั้นถ้าล้มผมได้รัฐบาลก็สั่นคลอน เพราะว่าในหลายๆพรรคในหลายๆส่วนผมเป็นคนประสานไว้ มันเป็นความลับที่อยู่ในตัวผมคนเดียว มีความลับด้วยนะบอกประชาชนไม่ได้นะเดี๋ยวเขารู้ ดังนั้นเขาก็รู้ว่าผมคือเส้นเลือดใหญ่ ที่จะเอาเลือดไปหล่อเลี้ยงให้หัวใจรัฐบาล ชัดๆแบบนี้ ดังนั้นสบายหายห่วง ต่อให้ธรรมนัสยิงคนตายมีหลักฐานชัด ก็ไม่ผิดเพราะศาลบอกว่าคนคนนี้ทำอะไรไม่ผิด ดูเข็มที่หน้าอกให้ดีนะสังเกตด้วยฮ่าฮ่าฮ่า และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ มันคือแป้งรอดตามเคยเพราะว่าไม่ใช่ศาลไทย เอวังด้วยประการฉะนี้แหละ นะครับท่านผู้ชม ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศรกดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศรเลือกประเทศที่ท่านพอใจออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศหากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบ 1,900 คลิปวิธีการง่ายที่สุดคือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพียงเท่านี้คลิปล่าสุดมากกว่า 20-30 คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการ 1. กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวาเวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับ วิธีการที่ 2 สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือดวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดา อย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้ แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือ เราเลือกที่จะสู้หรือจะยอมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับ ถ้าสำหรับท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า จะต้องเข้าคุกนะครับ แต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิต มันต้องแลกด้วยอิสรภาพ มันต้องแลกด้วยอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องแลกนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลย ถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้ การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากัน ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตย และจะโดนแบบนี้นะครับ ผมคิดว่า ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลย เราจะไม่มีตัวตน ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้ เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้ เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ ความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับ สิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะ ข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลา
เพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอ
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมาย
ง
112 เป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ